ลำดับต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่หกนะคะจะขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงยามเย็นมาขับร้องขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะหลับเดี๋ยวแม่ค่ะทอแสงเรื่องอารามฉันงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณเหมือนดังนภาไร้ทินนกรแดดร้อนร้อนหากทินกรจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม แดดร้อนร้อนหมู่มวลพมรบินล่องลอยตามลมครอครอพึกษาชาติชื่นเชยชมชมสมตาเมื่อลมล่องเลยไป ลิ้วลมโชยกิ่งพันไม้โปรยโรยร่วงคงอาลัยยามสยันพันพรากจากดวงใจ ขอแสงทองวันใหม่กลับคืนมา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณเหมือนดังนภาไร้ทินนกรโอ้ยามเย็น ช่วงยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ยามไร้ความสว่าง ทินกรยามรักจำใจจรจากกันไป
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงยามเย็นจากเด็กหญิงวนิสรานินทองค่ะ